คอนเฟิร์ม กองทัพ พีค ประกบคู่นางเอกคนนี้ในละครชุดดวงใจเทวพรหม เป็นละครฟอร์มยักษ์ของช่องสามอีกหนึ่งเรื่องที่ได้กระแสตอบรับอย่างดีมากๆ สำหรับละครพีเรียดเรื่อง สุภาพบุรุษจุฑาเทพ ละครดังหลังข่าวเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้แฟนๆนั้นได้รู้จักห้าสิงห์จุฑาเทพรุ่นที่หนึ่ง และในปีนี้ช่องสามได้เปิดตัวละครเรื่องดวงใจเทวพรหม ซึ่งเป็นรุ่นที่สองของสิงห์จุฑาเทพ ซึ่งอยู่ในตระกูลเทวพรหม ได้แก่ รออจันทร์ ขวัญฤทัย ใจพิสูจน์ ดุจอักษร และพรชีวัน ก่อนหน้านี้ได้มีการวางตัวพระเอกหน้าใสอย่างพีคกองทัพ ที่จะร่วมแสดงเป็นตัวละครหลักในเรื่องด้วย และล่าสุดมีการคอนเฟิร์มออกมาแล้วว่า มิ้นท์ มิ้นท์ รัญชน์รวี จะมาเล่นเป็นนางเอกคู่กับกองทัพพีคนั่นเองค่ะ